ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ คลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งงานวันเด็กอยู่ที่ ศูนย์การค้า Parkson เนาะ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นมีการจัดวันเด็กอยู่ที่ห้าง Parkson จะพาคนน้อยไปเที่ยวหน่อยนึงเนาะ ก็คือ
ก่อน
เห็นเพิ่นอ่าส่งข้อความมาแจ้งก็จะประมาณ สิบโมงหาสี่โมงแลงเนาะ ตอนนี้แม่นคนน้อยญาดเอากล้อง <laughs> นั่งดีๆลูก
นั่งนี่นั่งพอขับรถนั่งพี่นั่งพี่นั่งข้างกลางข้างกลางนั่งกลางว่านั่งกลาง
น่าวุ่นวายขนาดนั้น <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางกัน
ສຳລັບລາຍລະອຽດເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຄືເຮົາໄດ້ຮັບຂໍ້ຄວາມ ໂດຍໃນຂໍ້ຄວາມເພິ່ນກໍໄດ້ຂຽນບອກວ່າໃນມື້ນີ້ແມ່ນເວລາປະມານ ສິບໂມງຫາສີ່ໂມງແລງ ເພິ່ນຈະມີງານວັນເດັກຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າ Parkson ກໍຄືອ່າໃນງານເພິ່ນຈະມີການສະແດງຈາກສິນລະປິນເນາະ ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນເພິ່ນກໍຈະມີອ່າໃຫ້ບັນດາເດັກນ້ອຍຮ່ວມກິດຈະກຳເຕະບານກັບອ່ານັກເຕະທີມຊາດລາວ U ສິບເກົ້າ ຫັ້ນເນາະ ສ່ວນລາຍລະອຽດພາຍໃນງານຈະມີຫຍັງແດ່ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນ
อ่าทุกคนตอนนี้เรามาฮอดบ่อนจอดรถก็คือเราจอดอยู่ ชั้นใต้ดินเนาะเพราะว่า ก็สิฮอดบ่ง่ายทุกคนใช้เวลาโดนเติบเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเด็กโลกเนาะ เพิ่นมีการจัดงานอยู่ที่ห้าง Parkson ล่ะ แล้วก็อยู่ห้าง vientiane center กับคนค่อนข้างหลายนะก็คือ <laughs> ก่อนสิพา อ่าบ่อนรถติดมาได้บ่ง่ายตอนนี้เป็นเวลา เกือบสามโมงครึ่งละ อืม คนน้อยญาดกล้องเมื่อกี้นะอืม
ไอ้ร้านนั่งเอา
พอดีมาเห็นเครื่องลิ้นแล่นใส่แต่เครื่องลิ้นนี่ ต้องพามาลิ้น มามังกล้อง นาวาเอ้ยมังกล้องนี่ <laughs> เห็นเครื่องลิ้นกันไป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 เทิงก็จะได้พ่อพามาลิ้นไป ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นหนึ่งเนาะเพราะเมื่อกี้เราอยู่ชั้นใต้ดินบ่อนที่เราจอดรถก็เป็นชั้นใต้ดินเนาะ ก่อนจีพานาวาผ่านบ่อนเครื่องลิ้นได้บ่ง่ายทุกคน <laughs> ก็เลยต้องหยุดคลิปก่อนย่ออ่อย เอาผ่านบ่อนเครื่องลิ้นเล็กน้อยก่อน ตอนนี้เรายังซองหาบ่อนที่เพิ่นจัดงานทุกคนก็คือตามที่เพิ่น ส่งข้อความแจ้งเราเพิ่นว่าเพิ่นจะมีเป็นอ่า งานโชว์จากอ่าบรรดานักแสดงเนาะแล้วก็จะมี เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมเนาะซึ่งกิจกรรมเพิ่นก็จะมีอ่านักกีฬา ทีมชาติลาวนี่ล่ะรุ่น U สิบเก้าเนาะที่ว่าเพิ่นจะมีการมาจัดกิจกรรมอยู่นี่อันนี้จะเป็น Starbucks เดี๋ยวเราถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆทุกคน ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆว่า คนมาต่อคิวหลายส่ำใดบ่ คนต่อคิวหลาย ยืนออกกันเต็มเลย ทางด้านใน นะ โอ้ ทั้งแพง ราคาก็บักแพงแถม ยังต้องมายืนต่อคิวมันง่ายทุกคน <laughs> เขาเห็นคนหลายอยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวเราไปรอเบิ่ง เดี๋ยวได้เห็นหน้าเวทีมัน ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นจักหน่อยนึง เพราะว่า อ่าวันนี้มันเป็นงานวันเด็กโลกทุกคนก็ถือว่า เพิ่นก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเนาะอยู่ที่ห้าง Parkson เนาะไปชิมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่เดี๋ยวเบิ่งโมง แต่ว่าต้องเพื่อรถติดอ๋อตอนนี้ห้ากา สามโมงสิบหกนาทีทุกคนสามารถมาได้นะถ้าไปชิมาร่วม งานวันเด็กโอ้เพิ่นมีบ่ มีเตะอ่าน่าจะเป็นฟุตซอลแต่บ่เดินได้น้อยนะ เพิ่นว่าจะมีอ่า
เสียหลาย
บรรดานักกีฬาทีมชาติชุดเอ่อ ยู สิบเก้า มาร่วมกิจกรรมนำนี่นี่
อ๋อ ชื่อแล้วนะเออ มีผู้หนึงสูงๆไปหมู่ดอกเพิ่นจะอู้ผู้บ่าวนี่เพิ่นเป๊กดีหน้าตาดีเออเนาะชื่อละชื่อละเนาะเป็นจังไดไปแข่งอยู่สกุลไหนเนี่ย
อ๋อมันก็
อืม
มาดาน้องๆรุ่นอายุสิบเก้า
เจ้าต้องไปการ คือหยัง
รุ่นอายุสิบเก้าก็จะมาเล่นกิจกรรมกับเด็กน้อยเนาะ ประมาณ
อาชีพ
เจ็ดแปดปีหรือสิบปี
ก็ถือว่า
ทางด้านในก็จะเป็นหน้าเวทีของเพิ่น
เชื่อว่าต้องเฮ็ดได้
โอ้มีหลายบูธ
เนาะอ่ะ
เอ๊ะทุกคนซื้อป้ายงาน อ่าเพื่อเด็กทุกๆคนได้มีอนาคตที่สดใสเพิ่นว่านะ
เห็น
ชมเชยวันเด็กโลก
เองหรือว่าจังได
หน้าเวทีใหญ่มันจะอยู่พี่ เรายังบ่ได้พาทุกคนออกไปเบิ่งบอลทางด้านหลังนะทุกคนบ่บ่ว่า
อ่าเจ้า
บอลทางด้านล่างเป็นเดินบอลมีน้ำพุนะเพิ่นมีการจัดกิจกรรมหยังอีกบ่ นี่นี่ โอ้นี่เพิ่นสัมภาษณ์
เจ้า
เพิ่นสัมภาษณ์นักเตะ
เนาะทำอิฐนี่ก็สิมักแน่บ่มักแน่เนาะแต่ว่าอาจารย์ว่าอ่าน้องไปเป็นตัวแทน
ทีมชาติลาวรุ่นยูสิบเก้าเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งบูธ
ห้อง
บูธก็บ่ค่อยหลายทุกคน นะ
อืมไป
เดี๋ยวรอเบิ่งบูธ
ใส่เป๊ะ
อยู่บริเวณนี้แล้ว
มา
จักหน่อยเราจะพาทุกคน
อ่าแล้วเราไปแข่ง
เข้าไปเบิ่งทางด้าน เบื้องเบื้องที่เราเข้ามาพุ่นแหละ มันจะเป็นเวลาเราเข้ามาทางด้านหน้าเนาะจะมี เลี้ยวขวาเข้าไป
เลย
โอ้นี่ แสดงภาพแต้มนะ
เพราะว่าหลายเพลงเนาะ
ไปไทยเด้อ
เป็นไปได้ที่ว่าหลายหลายประเทศหลายๆประสบการณ์เนาะ
นี่นี่ก็จะ
ที่มาหรือว่า
มีการโชว์รูปภาพเก่าๆทุกคน
ที่ที่สำเร็จได้
นี่เป็นรูปประตูใส่ วนรูปเก่าอู้รูปแต้ม เมื่อกี้เราเบิ่งคือเราเป็นรูปอันถ่ายเก่าเนาะเป็นรูปแต้มอันนี้นะ นี่ เป็นรูปแกะสลัก อันนี้โอ้ก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดได้เบิ่งสดเลย แกะสลักเป็นปลาเนาะปลาเน่า
ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควร
อันนี้เป็นรูปแต้มบ่ทุกคน
มานี่มาถึงผู้นี้เจ้าเป็น
คืออะไรคืออะไร มันก็จะมีบรรดาสร้างมันแต้มอยู่นี่เลย นี่มาเบิ่งผลงานเพิ่นอู้อันนี้คือ สมจริงฮะ
ตั้งแต่
บ่อยากแกล้งไว้
โดยค่ะ มองกับเจ็ดปีโดนพอสมควรแล้วเนาะเรื่องการศึกษา
โซ่นี่เนาะ นอกจากนั้นก็จะมีโอ้บนต่อเรียนนี่พี่ละ
และเป็นเมื่อไหร่ในชีวิตการกีฬา
อันนี้เป็นผลงานที่เพิ่นได้แต้มทุกคน
เมื่อย
เอาไว้นะ โอ้คิดว่ามันสิมีอยู่ทางเบื้องหลังบ่มีทุกคน ทางด้านหลังบ่มีหยังเลยเนาะ ไปเดินประวางเนาะก็คือ
สู้เพื่อความฝัน
เพิ่นจะมีแต่ทางด้านในเนาะคันเข้ามาแล้วมันทาง หน้าเวทีเพิ่นจะอยู่ทางเบื้องด้านข้างที่ต่อใส่กับ vientiane center เนาะถ้าว่าไผสิมาก็สามารถมารับชมได้ <laughs> แต่ว่า เอ่ออาจจะปล่อยคลิปตอนช่วงแลงทุกคน หลังจากงานมันปิดแล้วเนาะ ที่เพิ่นเอาเห็นเพิ่น อ่า ส่งข้อความมาแจ้งคือว่าสิมีงานหยังใหญ่แต่ว่า หลังจากเรามาแล้วก็ถือว่าบ่ได้มีงานหยังใหญ่ๆพอปานใด โอ้มันก็มีแต้มเฮ็ดเป็นอันตัวตลก <laughs> ก็โจ๊กเกอร์นะ มันก็เฮ็ดอันนี้แจกเด็กน้อย เออมีบ่แต้มรูป นาวาเริ่มขี้ดื้อละ เฮ้ย <laughs> มันมาเล่นอันนี้บ่ย้านไว้นะ ปกติประเทศคนแปลกหน้ามันจะย้านแต่ว่ามาเห็นเครื่องเล่นนี่บ่ฮู้บ่ฮู้ย้านเลย งานมันก็บ่ได้ใหญ่บ่ทุกคนแต่ว่าเข้ามาข้างในก็อบอุ่นเนาะมันมีกิจกรรมร่วมกับบรรดา เอ่อน้องๆหลานๆที่ว่า ได้มาร่วมงาน นี่มันหยัง แจกน้ำฟรีบ่หรือจั่งใดผมบ่เข้าใจเนาะ
ต้องตั้งใจ
โอ้แต่ละบูธก็จะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะทุกคนเห็นปะอันนี้ก็จะกำลัง
เอาเป็นว่ากับพ่อของปากของคอได้โอ้ลมกันไปให้พูดถึงความตั้งอกตั้งใจของแต่ละคนและ
จัดกิจกรรมอยู่ เดี๋ยวทุกคน เบื้องที่เราอยู่จะเป็นเบื้องทางด้านห้าง vientiane center เนาะทางท่านจะเป็นห้าง vientiane center
ให้เต็มที่บนยอมถิ่มความฝันของตัวเองเนาะขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
แม่แล้วที่ว่ามีหลายน้องกันเลยเพราะว่า
นะคะโดยเดี๋ยวทายทายภาพรวมเนาะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญ
มาจาก ยูแปดยู สิบหก และก็ ยู สิบเก้า ที่ว่าเป็นตัวแทนของประเทศชาติของชาติลาวพวกเขาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาต่างๆโดยเฉพาะกับแม่นการแข่งขันประเภทบาสเกตนี่แหละพวกเราทุกคนก็สามารถที่ว่าจะส่งกำลังใจส่งแรงใจเพื่อเชียร์ให้แก่บรรดาน้องๆในเวลาที่ว่าไปแข่งขันในระดับต่างๆบ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้
เจ้าเอาเป็นว่าฝากไว้ให้ทุกคนส่งกำลังใจส่งแหงเชียร์และเป็นแหงสนับสนุนขับเคลื่อน
รอท่าทุกคน
ให้กับน้องๆทุกๆคนเนาะขอบใจน้องๆหลายๆขอบใจหลายๆเจ้าผู้ใดที่สนใจกีฬาบาสเตะเนาะอยากจะให้ลูกหลานของตัวเองอ่านลิงกีฬาอย่างต่างๆสอบถามรายละเอียดกับทางโค้ชเพิ่นได้เลยเนาะ
ตอนนี้เรารอท่า บรรดาน้องๆที่มันจะขึ้นสู่ เห็นปะ เขาใส่ชุดแบบนี้ เห็นว่าทางนัก
แม้แล้วพอ
อ่า
แสดงว่ากำลัง
มื้อนี้พวกเรามีจากทางด้านสหพันธ์บาเตะแห่งชาติลาวกันเลยที่ว่าได้มาตั้งบูธ
รอท่าอยู่เบื้องนี้เห็นเบื้องนี้สามคนแล้วก็จะอยู่เบื้องนั้นอีก ประมาณสามคนเดี๋ยวเขาเบิ่ง
ใหญ่กันเลยเป็นสนามกีฬากันเลย
ว่าเพิ่นจะมีการแสดงอย่างใดเนาะ
สนามกีฬาจำลองเนาะที่ว่าให้ให้เป็นงานแล้วสำหรับการแสดงต่อไปได้แก่บทฟ้อนที่มีชื่อว่ากินนารีจากศิลปะศูนย์กลางกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมกันเลย
มาละมาละกำลังจะมาละทุกคน คนหลายได้ทุกคนเมาเบิ่งในนี้คือว่าสิบ่มีคนหลาย แต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงเนี่ยโอ้คนหลาย ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอยู่เนาะ มันจะมีรุ่นอายุแปดปีเลยที่ก็จะมาถ่ายรูปมาเล่นกิจกรรมนำกัน จบพิธีไปแล้วทุกคน เฉพาะบทฟ้อนนี่ได้ <laughs> แต่พิธีในงานมันยังบ่ทันจบง่าย อ่ะทุกคนที่เราไปรอเบิ่งทางด้านเบื้องทางเบื้องขวาพุ่นเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งว่า
เนาะ
นอกจากบริเวณนี้เพิ่นยังมีการจัดงานอยู่ไสอีกเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน
ต่อไปจะเป็นการเป่าแคนเนาะจาก
เดี๋ยวมารอเบิ่งเบื้องนี้ทุกคน แต่ว่าเบื้องนี้รู้สึกว่าอยากเงียบๆเลยเนาะ อันนี้จะเป็นประตูใหญ่ทางเบื้องทางหน้าเนาะ ประตูทางเข้าทางด้านหน้า แต่ว่าทางงานเพิ่นจะอยู่ทางเบื้องนี้เบื้องซ้ายเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนรอเบื้องขวาเนาะเพราะว่าเบื้องซ้ายทางบ่อนที่เพิ่นจัดงานเราไปรอมาแล้ว ก็สิพาเลาะเบิ่งคร่าวๆถ้าว่าบ่มีหยังหลายเราก็จะขอปิดคลิปเลย แต่ว่าได้มาได้มาจั่งใดก็ได้มาแล้วก็ถือโอกาสพาทุกคนมาเลาะชมเบิ่งในห้าง Parkson ในช่วงงานวันเด็กโลกเนาะก็คือ ก็สิมีเทื่อหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเนาะ น่าจะปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง <laughs> แต่บ่แน่ใจว่าแต่ละปีก็จะมีการจัดงานบ่แต่ว่าเทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐที่เราได้รับข้อความเนาะที่เพิ่นได้แจ้งไปว่าเพิ่นจะมีการจัดงานทางนั้นก็เลยว่าได้ถือโอกาสมาถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนำกันหากเป็นเทื่อทำอิฐที่เราได้มา มาครับ เอ่อ มารับชมหรือว่ามาร่วมในงานวันเด็กโลก ในปี สองพันยี่สิบสอง โอ้ทางเมืองนี้มีแต่ธนาคารการค้า นี่นี่มีแต่ธนาคารเราก็รู้ทุกคนว่าอยู่นี่มีธนาคาร เดี๋ยว ไปหาหม้องกดเงิน <laughs> ตอนนี้เงินเหลือบ่ฮอดห้าสิบพันแล้วอะ อ้อเบิดละ สุดอยู่บริเวณนี้ทุกคน ความจริงบ่ได้สุดหรอกแต่ว่าบ่อนขายเครื่องมันอยากเบิดแล้วนะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้มาฮอดบริเวณนี้เราก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับไผที่เบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วทุกคน